เทวดาลองใจ ณ ปลายขอบฟ้าที่สูงลิบ เหนือเมฆขาวมีดินแดนศักดิ์สิทธิ์เร้นลับ ซึ่งสายตาของมนุษย์ ไม่อาจมองเห็นได้ ดินแดนนั้นคือแถบทิศสวรรค์ ที่เหล่าเทวดาและเทพธิดาอาศัยอยู่ร่วมกันสงบสุข ไร้ความทุกข์ ไร้ความเหนื่อยล้า ท่ามกลางความเงียบและงดงามนั้น มีเทวดาองค์หนึ่งคร่ำครวญถึงเสียงหัวเราะของมนุษย์ น้ำตาแห่งความดี และกลิ่นหอมของน้ำใจ ที่เขาไม่ได้สัมผัสมานานแสนนาน องค์เทวดาผู้นี้ไม่ได้เป็นเทพหนุ่มสง่างาม เหมือนในวรรณคดี แต่เป็นเทวดาผู้ชรา ผมหงอกขาวดั่งหมอกบาง ดวงตาลึกซึ้งดั่งลำธารแห่งเวลา แฝงไว้ด้วยความเมตตาและปริศนา เขาเดินเชื่องช้าแต่ใจเขาอ่อนโยน เฉกเช่นวันวาน
ข้าต้องการรู้ว่ายังมีมนุษย์ที่มีหัวใจดีอยู่หรือไม่ ยังมีผู้ใดหยิบยื่นไมตรีให้ผู้คนอื่นโดยไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนอยู่หรือไม่
เทวดาชรากล่าวกับตนเอง เขาไม่ต้องการมองจากเบื้องบนอีกต่อไป เพราะจากที่สูงมนุษย์ดูเล็กเหลือเกิน เล็กจนเขาไม่อาจมองเห็นหัวใจของพวกเขาได้อย่างแท้จริง และแล้ววันหนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์เพิ่งอ้อยอิงแตะปลายฟ้า เทวดาชราก็เหยียบย่างลงมายังโลกมนุษย์ เขาเลือกหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา เขาแปลงกายเป็นชายชรา สวมเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ เดินหลังค่อมด้วยไม้เท้าเก่าๆ ใบหน้ามีริ้วรอย ดวงตาอ่อนล้า และเท้าเปลือยเปล่าที่เปื้อนฝุ่นดิน ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขาคือเทวดา ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มแสนจะอ่อนโยนของเขานั้น มีพลังแห่งสวรรค์ซ่อนอยู่ เขาจึงเดินไปทีละบ้าน ทีละตอก ซอกซอย ถามขอน้ำหนึ่งขัน หรือเพียงแค่พักผ่านไปหนึ่งคืนฝน แต่เขาก็ไม่ได้มาเพื่อขอเพียงอย่างเดียว ใครก็ตามที่เปิดประตูให้ชายชราผู้นี้ด้วยหัวใจอ่อนโยน จะได้รับพรอันประเสริฐที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล สายลมยามเย็นบ่าย พัดผ่านทุ่งนา ฝุ่นผงลอยคลุ้งตามจังหวะเท้าของชายชรา เขาเดินอย่างเนิบช้า ไปตามถนนลูกรังสายเล็กๆ ที่ทอดเข้าสู่หมู่บ้าน กลิ่นควันไฟจากครัวเรือนลอยมาแตะจมูก บ่งบอกถึงมื้อเย็นที่กำลังถูกจัดเตรียม ในขณะที่แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงใกล้ปลายฟ้า เทวดาชายชราก็มาหยุดอยู่หน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง เป็นบ้านชั้นเดียวยกใต้ถุนเตี้ย ผนังไม้สีหม่นตามกาลเวลา มีเสียงพูดคุยดังลอดออกมาจากครัว เป็นเสียงของชายและหญิงคู่หนึ่ง คู่สามีภรรยากำลังกินข้าวร่วมกันบนเสื่อผืนเก่าๆ บรรยากาศภายในบ้านไม่อบอุ่นนัก มีแสงไฟจากหลอดไฟเล็กๆ ที่ส่องกระทบจานข้าวและถ้วยน้ำพริก เสียงช้อนกระทบจานดัง เป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ แฝงด้วยความตึงเครียดที่ไม่เอื้อต่อการเจริญอาหารนัก ชายเจ้าของบ้านเป็นชายร่างใหญ่ ผิวกร้านจากการทำงานหนัก ดวงตาคมแต่แฝงด้วยความหงุดหงิดรำคาญอยู่ตลอดเวลา มือหยาบกร้านเขาตักข้าวใส่ปากแรงๆ ราวกับจะระบายอะไรบางอย่าง ข้างกายเขาเป็นหญิงวัยไล่เลี่ยกัน ใบหน้าเฉียบคม และดวงตาเฉียบขาด นางไม่ได้เป็นหญิงอ่อนหวาน แต่เป็นคนพูดตรง พูดไว และไม่ไว้หน้าใครหากไม่ถูกใจอะไร สองผัวเมียไม่ใช่คนใจร้าย หากแต่โลกและชีวิตที่เคี่ยวกรำมานานทำให้พวกเขาแข็งกระด้าง ไม่ต่างจากเปลือกไม้ เสียงถกเถียงดังขึ้น จากเรื่องเล็กน้อย น้ำปลาที่เค็มเกินไปในถ้วยน้ำพริก คำพูดง่ายๆกลับกลายเป็นชนวนความตึงเครียด ชายวัยกลางคนเอ่ยด้วยน้ำเสียงห้วน กระแทกถ้อยคำราวกับใช้กำปั้นทุบโต๊ะ ทั้งที่ไม่มีอะไรผิดปกตินักกับรสชาติอาหาร แต่มันคงเป็นเพียงข้ออ้างหนึ่งที่จะระบายความเหนื่อยล้า ความไม่สมหวังในชีวิต หรืออารมณ์ที่อัดแน่นมาจากภายนอก ภรรยาของเขาตอบโต้กลับทันควัน เสียงของนางไม่ดังนัก แต่แหลมคมพอจะกลิดใจคนฟังได้ ความเคยชินที่ต้องปากกล้ากล้าทำให้คำพูดของนางฟังดูไม่ยำเกรงใคร ไม่เว้นแม้แต่สามีตน พวกเขาโต้เถียงกันไปมา ไม่ใช่ด้วยเสียงเท่านั้น แต่โต้กันด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ไม่มีคำหยาบ ไม่มีการทุบตี แต่คำพูดนั้นแรงพอจะเงียบห้องทั้งห้องให้กลายเป็นสุสานของความรู้สึก ภรรยาพึมพำเสียงแข็ง เมื่อสามีเอ่ยถึงความเชื่อในบุญกรรมและการทำดีเพื่อให้ได้ดีในอนาคต บุญไม่เคยซื้อข้าวมาใส่ปากฉันได้ ฉันโตมากับความจริง ไม่ใช่นิทาน ดวงตาของนางจ้องมองจานข้าวตรงหน้า สามีเจ้าของบ้านพยักหน้าเห็นด้วย ก้มหน้าตักข้าวเงียบๆ
มันก็จริง คนเราจะรวยหรือจะจน มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฟ้าดินหรอก มันอยู่ที่แขนขาและเหงื่อที่เราแลกมา
บทสนทนาในวงข้าวของสองสามีภรรยา ก่อนที่พวกเขาจะตักข้าวแล้วก้มหน้ากินข้าวเงียบๆต่อไป ทันใดนั้นเองประตูไม้ถูกเคาะเบาๆจากด้านนอก เสียงเคาะนั้นไม่ดัง แต่กึกก้องในความเงียบที่เพิ่งตามหลังมาจากการปะทะคารม ชายชรารูปร่างผอมโซ ยืนอยู่หน้าประตู เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง หน้าตาเหนื่อยล้า เขาไม่พูดอะไรนอกจากยกมือช้าๆ สายตาของสองคนจับจ้องไปยังเขาอย่างสงสัย ในใจของทั้งคู่มีทั้งความระแวง ใครกันมาเคาะประตูบ้าน ขอข้าวในเวลานี้ หรืออาจจะเป็นนักต้มตุ๋น เป็นคนบ้าเร่ร่อน ชายเจ้าของบ้านขมวดคิ้วลุกขึ้น หญิงเจ้าของบ้านจ้องดูจากในครัวด้วยความไม่พอใจนัก ใบหน้าคมเข้มเปื้อนเหงื่อ กับฝุ่นที่ยังไม่ทันล้างออกจากการทำงาน ดวงตาเข้มจัดที่เคยจับจ้องไปยังผืนนา บัดนี้หันจับจ้องมองร่างชายชราที่น่าสมเพชยืนอยู่สงบนิ่งอยู่หน้าประตูบ้าน ไม้เท้าชายชรากดแน่นที่พื้น เขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างอ่อนน้อม ดวงตาอ่อนโยนไม่หลบสายตาใคร เจ้าของบ้านกวาดตามองตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วเบนหน้ากลับเข้าไปในบ้าน สีหน้าเริ่มบูดบึ้ง ริมฝีปากขบแน่น ราวกับกลืนความรำคาญลงคอ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีคนมาเคาะประตูบ้านเขา ในเวลาที่เขาอยากกินข้าวเงียบๆ หลังเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ขอทาน คำนี้ผุดขึ้นในใจเขาโดยไม่ต้องเอ่ยเสียงออกมา ชายชราก้มศีรษะลงเล็กน้อย ก่อนจะยกมือไหว้อีกครั้งช้าๆ ท่าทางเรียบง่ายและอ่อนน้อมของเขา ไม่ได้แสดงความน่าสงสาร หากแต่เต็มไปด้วยความสงบ ความสงบที่ขัดแย้งกับอารมณ์ภายในเจ้าของบ้านอย่างรุนแรง ชายชราทำเพียงแค่พนมมือขึ้น แล้วก้มหน้าลงเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยถ้อยคำเพียงเบาๆว่า
ขอข้าวสักกำมือ เพื่อประทังหิวเถิด
แม้ไม่ใช่ถ้อยคำจริง แต่สายตานั้นบอกชัด ภายในบ้านหญิงเจ้าของบ้านลุกพรวดจากเสื่อ มือคว้าช้อนตักถ้วยน้ำพริกแน่น แววตาของนางวาววับด้วยความไม่พอใจทันทีเมื่อเห็นร่างชายชรา นางไม่แม้แต่จะเดินออกมาดูใกล้ๆ เพียงแต่ตะโกนถามเสียงดัง ลวดออกมาอย่างไม่เกรงใจ แม้เสียงนั้นจะไม่แหลมสูง หากแต่มันเต็มไปด้วยน้ำเสียงเฉียบ คล้ายกับพ้าบางๆกรีดผ่านอากาศ นางไม่แปลกใจ ไม่สงสาร และไม่ใคร่สนใจ แต่สำหรับนาง คนที่เดินเร่ร่อนขอข้าวในเวลานี้ คือภาระของโลก คนที่รู้จักลุกขึ้นมาทำมาหากิน คือคนที่มองหาความเมตตา แต่ไม่ยอมลงแรง คำพูดของนางฟังดูเย้ยหยันและเย็นชา คล้ายกับเสียงกาน้ำเดือด ที่ไม่ร้อนจากไฟ แต่ร้อนจากความคับแค้นภายใน ชายชราไม่ได้โต้ตอบไม่หวั่นไหว เขาเพียงแต่ยืนนิ่ง พยุงตัวเองด้วยไม้เท้า ดวงตาหลีลงอย่างอ่อนแรง แต่ก็ยังเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ลมเย็นพัดเข้ามาโชยในชานบ้าน เสียงใบไม้ไหวระริกกระทบกันเบาๆ ราวกับธรรมชาติกำลังเฝ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กลิ่นปลาทูทอดและข้าวสวยร้อนๆลอยปนกับลม แต่มันไม่ได้ชวนให้อบอุ่น ตรงกันข้าม มันทำให้ความหิวของชายชราดูโหดร้ายขึ้น ท่ามกลางการปฏิเสธจากมนุษย์ด้วยกัน ในดวงตาคู่นั้นไม่ได้โกรธ ไม่ได้เศร้า มีเพียงความเงียบที่ลึกเกินยังจะเข้าใจหัวใจของมนุษย์ได้ เขาไม่ได้จากไปทันที แต่ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง รอว่าอาจมีใจเมตตา แวะเวียนผ่านมาวูบเดียวแต่มันก็ไม่มา ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจแผ่วเบา แววตามองไปยังบ้านคู่นั้น เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ทั้งเวทนา ทั้งเข้าใจ และทั้งเศร้าเล็กน้อย ชายชราเอียงไม้เท้าเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆหมุนตัวออกจากหน้าบ้าน ก้าวเดินไปอย่างช้าๆไปตามทางเดิม ร่างนั้นค่อยๆสลาย กลืนหายไปกับแสงยามเย็น ที่ทอดตัวลงบนดินแดง โดยทิ้งไว้เพียงเงาเลือนลาง และคำถามในใจว่า บางทีความดีอาจไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ ชายชราเดินไปอย่างเงียบเชียบ บนทางดินแดง เสื้อผ้าเก่าขาดจนเป็นรู พัดปลิวแผ่วเบาตามแรงลมในยามเย็น เขายังคงไม่กล่าวคำใด ไม่เอื้อนเอ่ยถึงความผิดหวัง ไม่ตัดสิน ไม่โกรธเคือง ความเงียบของเขากลับดังกว่าคำพูดนับพัน และบางทีอาจหนักแน่นกว่ากำปั้นของคนใจร้อนเสียอีก เขายังมีหวัง แม้จะถูกปฏิเสธจากบ้านที่เต็มไปด้วยอาหาร เขากลับยังเชื่อว่าที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านนี้ อาจยังมีคนเข้าใจคำว่าแบ่งปัน ชายชราเดินมาถึงท้ายหมู่บ้าน บ้านหลังเล็กๆที่ดูโทรมกว่าเรือนแรกมากนัก พื้นดินหน้าบ้านเต็มไปด้วยหลุมเล็กๆน้อยๆ ต้นไม้ไม่มีการตัดแต่ง ขอบประตูเอียงเล็กน้อย เพราะขาดตะปู กระถางต้นไม้ดูเก่าวางเอียงๆที่มุมชานบ้าน ไม่มีความสมบูรณ์ใดๆที่บอกว่าบ้านหลังนี้ คือบ้านของคนมี แต่กลับมีบางอย่างอบอุ่น แผ่ซ่านออกมาจากด้านใน ไฟตะเกียงวางอยู่กลางวงข้าว มีแสงนวลเล็กๆบนพื้นไม้ไผ่ ภายในบ้านมีหญิงวัยกลางคน และเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ทั้งสองนั่งกินข้าวด้วยกัน กับข้าวในจานมีเพียงแกง ผักใส่เป็นยอดฟักทองและไข่เจียวบางๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มือของแม่ค่อยๆแบ่งปันไข่เจียวให้ลูกเท่าเทียมกัน ยิ้มน้อยๆประดับไปด้วยริมฝีปาก แม้ในดวงตาจะมีเงาเหนื่อยล้าซ่อนอยู่ เสียงฝีเท้าเบาของชายชราทำให้หญิงเจ้าของบ้านเงยหน้าขึ้น ไม่ทันทีเขาจะยกมือไหว้ด้วยซ้ำ นางลุกขึ้นเดินมาหาด้วยรอยยิ้มจางๆ ที่ไม่มีความระแวงเจือปน แม้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แม้ไม่แน่ใจว่าเขามาดีหรือร้าย แต่นางกลับมองเขาด้วยแววตาแห่งความเมตตา เหมือนที่แม่คนหนึ่งมองคนแปลกหน้าอย่างเข้าอกเข้าใจ ชายชรายกมือพนมช้าๆ สายตาเขาเหม่อลงเล็กน้อย ยืนนิ่งอยู่อย่างอ่อนน้อม เพียงแค่หวังข้าวสักหนึ่งกำมือให้ได้ลงท้อง และคราวนี้ไม่ต้องเอ่ยคำใดเลย เพราะหัวใจของหญิงตรงหน้า รับรู้โดยไม่ต้องฟังคำขอ เธอพยักหน้าเดินกลับเข้าไปในบ้าน แล้วตักข้าวจากโถเล็กๆออกมาครึ่งช้อน พร้อมกับตักแกงผักอันเล็กน้อย ใส่ถ้วยดินเล็กๆที่มีรอยบิ่นตรงขอบ เธอไม่มีมากมาย แต่เธอมีใจที่แบ่งปัน นางยื่นถ้วยนั้นให้ด้วยสองมือข้าง ย่อเข่าลงเล็กน้อยตามธรรมเนียมโบราณ ดวงตาที่สบกับชายชรา ไม่มีคำถาม ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีความสงสัยใดๆ เด็กชายตัวน้อยที่นั่งอยู่เงียบๆ ยกมือไหว้ชายชราอย่างไร้เดียงสา แล้วหันยิ้มให้แม่ของตน และคืนนั้นฟ้าคลุมด้วยม่านเมฆ แต่ไม่ใช่เมฆพายุ หากแต่เป็นเมฆแห่งการเปลี่ยนแปลง ลมพัดยามค่ำคืนผ่านชายทุ่ง ราวกับกระซิบเสียงสวรรค์ที่กำลังเริ่มต้นบทพิพากษา ชายชราหรือเทวดาในร่างมนุษย์ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ หลังจากรับข้าวจากหญิงผู้ใจดี เขานั่งลงเงียบๆบนตอไม้เก่าๆ พนมมือแล้วกล่าวคำขอบคุณในใจ ก่อนจะตักข้าวเข้าปากอย่างช้าๆ ไม่มีใครรู้ว่าในขณะที่ข้าวคำแรกนั้นแตะลิ้น สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน คืนนั้นบ้านหลังแรกที่สามีภรรยาปฏิเสธชายชราด้วยใจที่เย็นชา ลมเกิดแรงผิดปกติ แต่ฟ้าร้องครืนครืน ราวกับท้องฟ้าจะตำหนิ ในขณะที่ทั้งคู่หลับตาลงบนเสื่อ หลังอาหารอิ่มท้อง เสียงดังโครมจากหลังบ้าน ทำให้ทั้งสองสะดุ้งตื่น ต้นไม้ที่อยู่ท้ายครัวหักโค่นลงมาทับยุ้งข้าว ทั้งข้าวเปลือกที่ตากไว้ และเสบียงที่เก็บไว้สำหรับฤดูแล้ง พวกเขาวิ่งออกไปดู หน้าตาตื่นตะโกนโหวกเวก เสียงของชายวัยกลางคนเปล่งถ้อยคำสาปแช่งฟ้า ขณะที่ภรรยาของเขากำลังด่าชะตาชีวิต แต่ไม่มีใครนึกถึงเหตุการณ์ตอนเย็น ไม่มีใครย้อนถามตัวเองว่าเราปฏิเสธอะไรไปบ้าง เมื่อฟ้าสว่างในยามรุ่งขึ้น พวกเขาพบว่าหมู่บ้านที่เคยค้าขายด้วย ไม่รับซื้อข้าวจากพวกเขาอีก เพราะว่าเมล็ดข้าวในยุ้งมีเชื้อรา จากการเก็บไม่ดี ความมั่งคั่งที่เคยสะสมเริ่มร่วงโรยลงอย่างไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะฟ้าไม่เมตตา แต่เพราะหัวใจพวกเขาไม่เคยยื่นให้ใคร ในขณะเดียวกัน หลังบ้านท้ายหมู่บ้าน บ้านที่ให้ข้าวหนึ่งกำมือ ตื่นขึ้นมาในยามเช้าวันใหม่อย่างเงียบสงบ แต่สิ่งที่ต่างคือ ผืนดินหน้าบ้าน ต้นกล้าที่หญิงเจ้าของบ้านปลูกไว้เมื่อหลายเดือนก่อน และแทบจะตายเพราะแห้งแล้ง กลับผลิดอกเล็กๆสีเหลืองอร่าม ในเช้าวันนั้น สวนผักในครัวที่แห้งกรอบ ก็มีหยดน้ำค้างเกาะแน่น ราวกับฟ้ากระซิบมาให้ เสียงไก่ขันดังกว่าเดิม อากาศยามเช้าเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดินชื้น เหมือนมีบางสิ่งในอากาศที่อ่อนโยนอย่างน่าประหลาดใจ และเมื่อหญิงเจ้าของบ้านเปิดประตูหน้าบ้านในยามสาย ก็พบกับถุงผ้าขนาดกลาง วางอยู่ตรงบันไดไม้ เธอหยิบขึ้นมาดู เปิดออกดูด้วยความงุนงง ภายในถุงมีข้าวสารใหม่ เม็ดใสสะอาดหอมกรุ่น ประหนึ่งเพิ่งสีเสร็จจากโรงสี มีเหรียญเงินไม่กี่เหรียญ ของใช้จำเป็นและกระดาษใบหนึ่ง เขียนด้วยลายมือสั้นๆว่า ข้าวหนึ่งกำมือ ใจหนึ่งดวงแท้ พรบทหนึ่งจากฟ้า ขอให้เจ้าผู้มีใจเมตตา จงอิ่มกายและอิ่มใจ ไปตราบนานเท่านาน หญิงเจ้าของบ้านยืนนิ่ง อยู่หน้าประตูบ้านอยู่นาน สายลมพัดผ่านผมที่ปกใบหน้า ดวงตานั้นคลอเบ้าด้วยหยาดน้ำที่ไหลลงช้าๆ โดยไม่มีคำตอบ เธอไม่รู้ว่าเป็นฝันหรือเรื่องจริง เธอรู้เพียงว่าความเมตตาเล็กน้อยที่เธอยื่นออกไปเมื่อวาน วันนี้มันกลับคืนมาหาเธอแล้ว นับจากวันนั้นบ้านไม้หลังเล็กๆท้ายหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความขัดสน กลับค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อย ไม่ใช่ด้วยของหรูหราใดๆ แต่เปลี่ยนด้วยความพอเพียงที่เติบโตขึ้นไม่รู้ตัว หญิงเจ้าของบ้านเริ่มสังเกตในเช้าวันที่3 ข้าวสารในถุงผ้าที่ควรจะหมดภายในไม่กี่วัน ยังคงมีเม็ดข้าวสะอาด เต็มไปด้วยถุงไม่เคยพร่อง ต่อให้ตักหุงเช้า หุงเย็น หุงให้ลูกกินอิ่มทุกมื้อ แต่เมื่อมือของนางล้วงลงไปอีกในวันถัดมา ข้าวก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม เหมือนไม่เคยถูกแตะต้อง ในครั้งแรกนางคิดว่าอาจจะตาฝาด แต่วันที่5 7 วัน จนถึง10 วัน ทุกเช้าก็ยังเหมือนเดิม นางเริ่มจับสังเกตเห็นเหรียญเงินเล็กๆ ที่ชายชราทิ้งไว้ให้ในถุงผ้าเช่นกัน มีเพียงไม่กี่เหรียญ ตอนแรกเธอใช้มัน ซื้อหมูสามชั้นเล็กๆ ซื้อผักอีก2กำ วันต่อมาเธอหยิบเหรียญอีก1เหรียญไปซื้อขนมให้ลูกชาย และเมื่อกลับถึงบ้าน ในกระเป๋าเสื้อตัวเดิม เหรียญเหล่านั้นก็ยังคงมีครบเหมือนเดิม ไม่มีการเติม ไม่มีเสียงปาฏิหาริย์ ไม่มีแสงวูบวาบ แต่สิ่งเหล่านั้นกลับไม่เคยหมดไปเลยสักครั้ง เหมือนฟ้าค่อยๆวางพรลงมา โดยไม่พูดอะไรสักคำ หญิงเจ้าของบ้านเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ชายชราผู้นั้นไม่ใช่ขอทาน ไม่ใช่คนหลงทาง ไม่ใช่คนแก่ธรรมดา ทุกครั้งที่นางนึกถึงแววตาอ่อนโยนคู่นั้น ใบหน้าที่อ่อนล้าทว่ามีประกายเมตตาซ่อนอยู่ ใจของเธอกลับพลันอบอุ่นขึ้นมาคล้ายกับจะร้องไห้ บ่ายวันหนึ่งขณะลูกชายหลับ กลางวันอยู่ในบ้าน นางเดินออกมาดูหน้าบ้าน หยุดมือตรงชานบ้าน เงยหน้ามองขึ้นท้องฟ้าที่มีเมฆสีทองจางๆ ลอยร่องอยู่กลางแดดอุ่นๆ สองมือของนางพนมขึ้นช้าๆอย่างเคารพบูชา ไม่ใช่เพราะอยากได้เพิ่ม ไม่ใช่เพราะขอพรอีกครั้ง แต่เพื่อขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ขอบคุณผู้ที่มองเห็นน้ำใจ แม้เพียงหยิบมือ ขอบคุณที่มอบมากกว่าปาฏิหาริย์ คือศรัทธาในความดี ดวงตาของนางหลับลงช้าๆ สายลมยามเย็นพัดผ่านราวกับคำตอบเบื้องบน มันไม่ใช่เสียง แต่คือความรู้สึกที่พาใจเบา ราวกับได้ปลดพันธะที่ห่อหุ้มมานาน และในตอนนั้นนั่นเอง ขณะที่นางเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตาของนางเหลือบไปเห็นขนนกสีทองอ่อนเส้นหนึ่ง ลอยละลิ้วจากฟ้าตกลงมาพื้นหน้าบ้าน นางก้มลงเก็บมันด้วยมืออันสั่นไหว ไม่ได้เอ่ยคำใด แต่รู้ในใจอย่างแน่ชัดว่า ชายชราคนนั้นคือเทวดา เวลาผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆที่สงบสุขเช่นเคย แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะบ้านหลังใหม่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะจะมีคนร่ำรวยย้ายมาอยู่ แต่เพราะบ้านไม้หลังเก่า หลังที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เริ่มเปลี่ยนไปในสายตาของชาวบ้าน เดิมทีบ้านนั้นถูกมองข้ามเสมอ เล็กโทรมผนังบาง ใต้ถุนเปลือยโล่ง ใครจะรู้ว่าหญิงม่ายลูกติดหลังนั้น อาศัยอยู่อย่างพอประทัง ไม่มีสามี ไม่มีญาติใกล้ชิด มีเพียงเด็กชายคนหนึ่งที่เธอเลี้ยงดูตามลำพัง แต่แล้วหลังเหตุการณ์วันนั้น เถาวัลย์แห้งที่เคยเกาะหน้าต่าง กลับมีใบเขียวชอุ่ม ต้นพริกที่เคยแห้ง กลับมีลูกโดกกิ่งโน้ม แม้แต่ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ใกล้รั้ว ก็ออกเครือก่อนฤดูอย่างน่าประหลาดใจ กล้วยลูกโตสุกเร็ว และหอมราวกับเพิ่งตัดจากสวนชั้นดี เมื่อเดินผ่านบ้านหลังนั้นในตอนเช้า ใครหลายคนได้กลิ่นข้าวสวยหอมใหม่ทุกวัน ควันจากปล่องเล็กๆ ลอยขึ้นอย่างเป็นจังหวะ แทบไม่มีใครเคยเห็นนางไปซื้อข้าวสารจากร้านกลางหมู่บ้านเลย บางวันเห็นเด็กชายวิ่งอยู่หน้าบ้าน ถือขนมปัง ขนมถั่ว หรือผลไม้ที่แม่ซื้อให้ หน้าตายิ้มแย้มสุภาพและเรียบร้อย ไม่แสดงความลำพอง ไม่เคยอวดใคร แต่ยิ่งพวกเขาสงบเท่าไหร่ เสียงของผู้คนกลับดังขึ้นเท่านั้น เสียงซุบซิบดังขึ้น แปลกนะ บ้านนั้นดูไม่ค่อยทำอะไรเลย แต่กลับมีข้าวกินทุกวัน และอีกคน หรือว่านางนั้นจะได้สมบัติมาจากที่ไหนหรือเปล่า หรืออาจจะมีใครส่งเลี้ยงดูล่ะ บางคนพูดเสียงต่ำแล้วก้มเก็บผัก บางคนหลีตามองขณะเดินผ่านหน้าบ้าน บางคนพยายามเดินอ้อมเพื่อแอบชะโงกดูในครัว ไม่มีใครกล้าเอ่ยตรงๆ แต่ความอยากรู้แทรกเข้ามาทุกหลังคาเรือน แม้แต่คู่สามีภรรยาที่เคยปฏิเสธชายชราก็เริ่มตั้งข้อสังเกตเช่นกัน เขาเคยหัวเราะเยาะบ้านหลังนั้นว่า ยากจนโชคร้าย แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนตนเองต่างหากที่โชคร้ายกว่า ข้าวที่เก็บไว้ขายไม่ได้ ของในยุ้งเน่าเสีย แม้แต่ไก่ที่เคยออกไข่ทุกวันก็หยุดไข่อย่างไร้เหตุผล ชายเจ้าของบ้านเริ่มขมวดคิ้ว หญิงเจ้าของบ้านเงียบลงบ้าง แต่ไม่ยอมรับในใจว่ารู้สึกผิด สายตาของนางมองไปยังบ้านหลังสุดท้าย หลังเล็กๆที่เคยพูดกับสามีว่าน่าเวทนา แต่วันนี้กลับดูน่าแปลกใจ หญิงคนนั้นยังไม่ได้ออกไปทำไร่ แต่มีข้าวกินทุกวัน ลูกก็ยิ้มแย้มเสื้อผ้าสะอาด ส่วนหน้าบ้านเขียวขจี เหมือนได้รับพรวิเศษ ทั้งที่หมู่บ้านแห่งนี้แห้งแล้ง เหมือนกันทุกหย่อมหญ้า เสียงถอนหายใจของเธอดังขึ้น อย่างพยายามไม่ปิด ขณะพูดกับตัวเองเบาๆ แต่น้ำเสียงขื่นขมจนสามีที่นั่งผูกแหอยู่มุมหนึ่งต้องเหลือบตามอง แปลกดีนะ อยู่ดีๆ ก็มีข้าวกิน มีเงินใช้ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร เธอพูดขึ้นในที่สุด แววตาหรี่ลงเหมือนคนพยายามหาคำตอบ แต่สิ่งที่อยู่ในใจก็หลุดออกมาอย่างไม่หยุดไม่อยู่ หรือว่านางนั้นจะได้รับพรวิเศษอะไรจากเทวดาสักอย่าง คำว่าเทวดาหลุดออกจากปากนางอย่างลังเล เพราะแม้แต่จะฟังเหมือนเหลวไหล แต่ในใจเริ่มมีบางอย่างกระตุกคล้ายจะเชื่อ แต่เพียงชั่วพริบตา สามีนางก็วางแหลงอย่างแรง มือแข็งแรงที่เคยถือคันไถ วันนี้กลับชี้นิ้วอย่างหัวเสีย
เหลวไหล
เสียงของเขาเด็ดขาดไม่ใช่เพราะไม่เชื่อเพียงอย่างเดียว แต่เพราะคำพูดนั้นทำให้เขารู้สึกเสียหน้า
ถ้ามีเทวดาจริง แล้วทำไมถึงเลือกช่วยแต่คนบางคน ทำไมต้องเลือกเอาแต่ช่วยคนจนๆ ที่ไม่มีอะไรจะเสีย แล้วคนที่ขยันลำบากมาทั้งชีวิตอย่างข้าล่ะ ไม่มีค่าพอหรือไง
คำพูดของเขาไม่ได้ฟังดูเหมือนถามฟ้า แต่เหมือนจะตะโกนถามความยุติธรรม ความยุติธรรมที่เขาเชื่อว่ามีในหยาดเหงื่อไม่ใช่บุญเก่า ผู้หญิงเองก็เงียบลง รู้ดีว่าสามีตนกำลังโกรธ และยิ่งเขาอารมณ์ขุ่นมัวมากเท่าไหร่ บ้านหลังนั้นยิ่งเขียวขจีมากขึ้นทุกวัน ไม่ใช่เพราะฟ้าลำเอียง แต่เพราะใจคนมันต่างกัน คืนหนึ่งชายเจ้าของบ้านนอนตะแคงหันหลังให้ภรรยา หัวใจยังเต็มไปด้วยคำถามและคำเถียง อีกทั้งเงาแห่งความไม่ยุติธรรม ทั้งความอิจฉาและความเคืองต่อโชคชะตา แม้เปลือกตาจะหลับลง แต่ในใจกลับไม่สงบ เหมือนมีใครเดินอยู่ในความคิดตลอดเวลา แต่ในห้วงนิทรานั้นเอง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งกว้าง ทุ่งที่ไร้ขอบฟ้า ไม่มีต้นไม้ ไม่มีบ้าน ไม่มีดวงอาทิตย์ มีเพียงแสงจันทร์สีหม่น เสียงฝีเท้าดังจากเบื้องหลัง เขาหันหลังกลับไปช้าๆ ชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ผมขาวยุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ถือไม้เท้าเก่าที่เหมือนจะหักครึ่ง ใบหน้าที่เขาจำได้ไม่เคยลืม ชายขอทานคนนั้น แต่คราวนี้ดวงตาของชายชรากลับไม่เหมือนเดิม มันสว่างอยู่ในความมืด ไม่ใช่แสงความโกรธเคืองหรือเมตตา หากแต่เป็นแสงที่รู้และยอมรับในทุกสิ่ง ก่อนที่เสียงของชายชราจะเอื้อนเอ่ยออกมาช้าๆ แผ่วเบา
บางครั้งฟ้าไม่ได้เลือกใคร แต่ใครบางคนต่างหากที่เลือกจะไม่เปิดใจในวันที่ฟ้าส่งโอกาสมาให้
คำพูดนั้นเหมือนเสียงกระซิบ แต่ดังกึกก้องในอกของชายคนนั้นจนเหมือนถูกตบหน้า เขาอยากจะเอ่ยปากถาม อยากจะบอกว่าเขาเหนื่อย ทำงานหนัก ไม่ได้เลวร้ายเสียทีเดียว แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร ชายหลังค่อมค่อยๆหันหลังให้ แล้วเดินหายลับไปในหมอกขาวที่ลอยขึ้นจากพื้นดิน เขาสะดุ้งตื่นทันที เหงื่อเย็นไหลเต็มขมับ เสียงลมกลางคืนยังคงดังอยู่ภายนอก แต่ในใจเขากลับมีคำพูดประโยคหนึ่งที่สะท้อนอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งฟ้าไม่ได้เลือกใคร แต่ใครบางคนต่างหากที่เลือกจะไม่เปิดใจในวันที่ฟ้าส่งโอกาสมาให้ ในโลกใบนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่า เมื่อไหร่ฟ้าจะโยนโอกาสลงมาให้ หรือพรที่เราฝันอยากจะได้มาถึงวันใด บางคนคิดว่าโชคเป็นของฟุ่มเฟือย บางคนเชื่อว่าทุกอย่างได้มาด้วยแรง มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจว่า น้ำใจต่างหากที่อาจเป็นประตูเล็กๆ สู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินจะนึกฝัน ชายชราคนนั้นแท้จริงคือเทวดาในร่างมนุษย์ ผู้ส่งลงมาไม่ใช่เพื่อวัดว่าใครร่ำรวย แต่เพื่อดูว่าในโลกที่ทุกคนหวงสิ่งของไว้กับตัวเอง ยังมีหัวใจสักดวงไหมที่พร้อมยื่นออกไปเพียงหนึ่งกำมือ หญิงยากจนคนนั้นไม่ใช่ผู้ที่มีบุญหนักหนา ไม่ใช่นักบวช ไม่ใช่นางฟ้า แต่เธอมีสิ่งหนึ่งที่คนมองข้ามมากมาย คือเมตตาโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะในโลกใบนี้ ฟ้าอาจไม่ได้เลือกคนที่ร่ำรวยที่สุด แต่อาจส่งพรให้คนที่มีหัวใจงดงามที่สุด ในวันที่สำคัญที่สุดก็เป็นได้ สำหรับชายที่เคยปฏิเสธ เขาอาจไม่ใช่คนไม่ดี แต่เพราะเขาเชื่อว่าความดีต้องมีเหตุผลจนลืมไปว่า น้ำใจไม่ต้องมีกำไรเสมอไป เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเพียงนิทาน หากคือกระจกสะท้อนว่า ทุกวันเราอาจกำลังเจอเทวดาในร่างคนโดยไม่รู้ตัว คำถามสำคัญไม่ใช่ว่าเทวดามีจริงไหม แต่คือในวันที่ฟ้าส่งบางสิ่งลงมาทดสอบใจเรา เราจะยื่นมือออกไปหรือหันหลังเดินหนีเท่านั้นเอง นิทานลูกส้มเล่าจบแล้วนะคะ
ถ้าทุกท่านชอบนิทานดีๆในแบบฉบับของนิทานลูกส้มเรา และถ้าอยากสนับสนุนกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องนิทานลูกส้ม สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ